สวัสดีค่ะ FC นะคะ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านป้าดพี่น้องฝนตกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดของหลวงพ่อไม่อยากดังนะคะงวดที่แล้วเจะตังว่าไดมาตามพี่น้องเลขเขาบ่น้อเดี๋ยว ต้องไปถามทีมงานพัดเบิงก่อนนะคะว่าเลขเขาบ่แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ FC ฝนตกค่ะ FC เจ๊ตังเคยมามีสองสามรอบนะคะ เคยมาอยู่ประมาณสองสามรอบนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่างวดนี้นะคะ หลวงพ่อไม่อยากดังท่านจะมีแนวทางมาฝาก FC ตัวไหนนะคะค่ะ FC นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามตัวเลขแนวทางด้วยกันนะคะ หลวงพ่อไม่อยากดังนะคะ
มันอยากมาหลาย
เขาตัวเนาะ
ป้าดพี่น้อง งวดที่แล้วเขาตัวใดค่ะ
สี่หกกับห้าแปดนี่แหละ
อืม
ป้าดสี่หกกับห้าแปดนะคะ
เคยเหลือบ่
เป็นก็
FC
ตัวไหนก็ตัวไหน
สี่หกกับห้าแปดเหรอ
สี่หกกับห้าแปด
เขา
เข่า
โอ้
เต็มเต็มๆนี่แหล้ว
จังๆเข่าเต็ม
เขาเต็มเต็ม
จังจังๆนี่แหล้ว
เต็มๆพี่น้อง
ของหลวง
เข่าเต็มเต็มๆเข่าจังๆ
พ่อ
เลยนะคะสี่หกกับห้าแปด
ของพระเขาอ่ะ
เข่าจะงวดแล้วอ้าย เข้ามากี่งวดแล้ว
โอ้ยสามปีแล้วเขาตลอด
สามปีเข้าตลอดเลย
หลวงพ่อไม่อยากดัง
หลวงพ่อไม่อยากดัง งวดที่แล้วสี่หกกับห้าแปด
บนล่างเลยบอก
งวดที่แล้ว
ไปทั้งบนทั้งล่างเลย
สี่หกกับห้าแปด
สี่หกกับห้าแปด
ปัดเขาเขาบนล่างเลยตีนี่
เอา
บนล่างเลยแล้ว
ชัดเจนชัดเจนนะครับ
โอ้
นี่เบิ้งเบิ้งไอ้
งวดนี้เอาไหม
นี่นี่ ตัวนี้เอาไหม
งวดนี้
เอาอีก
นั่น
เอาเมื่อนี้แล้วเนาะ
สี่หกกับห้าแปดแล้วเขียนไว้นั่น
เอาเดี๋ยวนี้แหละ
เพิ่นสิปล่อยบ่
ปล่อยคือเก่าหลวงพ่อเราบ่ห่วงดอก
ค่ะ
แต่ว่าเราบ่อยากดังเด้
เพิ่นบ่อยากดัง
ยังไปใส่
อ่ะพี่น้อง
ยังไปใส่ก็บ่ได้
จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะพี่น้อง
งานไม่ใช่ก็บ่ได้ ดังคือเก่า
หลวงพ่อยังเนี่ย
บ่ดังจังไดคนเบิ่งเป็นได้ถึกเนาะ
ค่ะ
ยังไปต้องเขียน
อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ FC ว่างวดหนึ่งตุลาจะได้
ยังไปต้องเขียนยังเกิดติดกระเป๋าไว้พร้อมเลยเนี่ย
เออครับ
ตัวไหน
อ่า
หลวงพ่อ
นะคะ
ต้องเขียนติดกระเป๋าไว้แล้วว่า
ใส่มีอันเก่าที่เพิ่นเขียนไว้บ่
นั่นดิ
ใส่
นั่นดิเราเขียนไว้ดิ
นั่นเนี่ยอัน
เอาอันเก่านี่ไหม
เราเขียนไว้นั่นเด้นั่น
นั่นไหม
นี่กระดาษเห็นไหม
โอ
พุ่นพุ่น้ที่ใต้ถุงนั่นเห็นบอล
นั่นน่ะนั่นดิ
โอ้จุใส่ค่ะ
นั่นอันเก่านั่น
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
หลวงพ่อว่ายังไปใส่ขยากนะครับ
มาแล้วมาหาหลวงพ่อแล้ว
ไปใส่กันยากนี่เลยอย่าเขียนเบิ่งยังไว้ร้านค้ากันนี่
ยังไม่ใช่กายาก
หลวงพ่อ
ขี่ข้า
เขียนไป
ไม่อยากดัง
นโว้
พร้อมเนี่ย
นะ
หลวงพ่อเราว่าขี่ข้านโว้
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
หลวงพ่อไม่อยากดังเพื่อน
ขออนุญาตด้วยค่
ถ้าถามมาจก
เขียนไว้ให้แล้ว
ะ
ให้เบิ่งเลยแล้วว่า
เดี๋ยวให้หลวงพ่อแล้วนางใส่
เจ๊ต่างรถหาอยู่
หยับเข้ามานิดนึงครับ
นี่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อถ่ายรูปให้เบิ่งก่อน
อ้าวแม่บุญธรรมจดยัง
เขียนก่อน
เดี๋ยวช่วยกระปาดเจอหลวงพ่อแล้วกันนะครับ
อ่าพร้อมหรือยัง
โอเคค่ะ
บ่โดนนี่แล้วปูปลาเขียนให้ดิ
มันก็ไปรักเขียน หลวงพ่อ
ปู่เขียนให้แล้วบ่
เราบ่เว้าหลายเด้
เออ
โอ้หลวงปู่เขียนให้แล้ว
แม่นอันเก่าอันนี้
นู่นนู่นนู่นเขียนให้
เดี๋ยวนะ
นู่นนู่นเป็นหลักเขียนให้ก่อนนะครับ
ว่า
อ่ะเดี๋ยว
หลักเขียนให้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ
รอแป๊บนึงนะ
เพราะว่า
หลวงพ่อหลวงพ่อหันหลังให้
ใส่หาตัวเลขให้ FC เบิ่งอยู่นะคะ
หลวงพ่อห
แล้วรอั
พี่น้อง
นหลังให้มาฮอดบ่ได้ยากเลยเขียนให้รถได้แล้วแต่ว่า
ดูนะครับรอดู
แต่ว่าอย่าเฝ้าเบิ่งเดี๋ยวถ้ารุ่นพร้อมๆกัน
ท่านท่านบ่บ่ฟอหลายเนาะ
บ่
บ่
มาถึงไหเลย
มาถึงเขียนเลย
อันนี้จะเป็นอันเดิมนะคะ
นี่จะเฮาเว้าหลาย
นี่แต่เราเว่า
FC
อ่าอ่ะอันนี้อันเก่านี่
หลาย
อันนี้อันเก่านะคะ
งวดว่าหัน
จน
ห้าแปด
คนดูเขารำคาญแล้วอะ
อืม
อ๋อพี่น้อง
แต่แต่คนดูเขาว่าเราไม่ให้ดูตัวเลขสักที
นี่ไง อยู่นี่
นั่น
อืมปิดไปแล้ว
นั่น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 โอ้โยนแล้วโยนแล้ว
เขียนเราปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนเดี๋ยว
นี่นะคะ FC สำหรับ
ปิดไปแล้วปิดไปแล้วพี่น้อง
เอา
ปิดเลย
ตัวเลขนะ
ปิดไปแล้ว
ปิดเลยปิดเลยเอาเสียงไว้
คะของหลวงพ่อไม่อยากดังนะคะ
โอเคอ่ะ
งวดที่
อ่ะ
มา
ผ่านมานะคะทีนี้มาเป็นงวดนี้ค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงพ่อ
กราบนมัสการค่ะ
โลกสังวรัง
นมัสการครับ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งสาธุ
สาธุ
หมอนั่นรักเบิ่งก้อนหมู่แล้วนั่น
เจ้าว่าหยังเห็นบ่ข่อยว่าถูกอยู่
นี่ใส่บุดีคนนั้นน่ะเอาเชียงมันเหรอเอามุกเอามุกไปก่อนน่ะ
มุกอ่อน
มุกไปก่อนน่ะ
ไอ้เมื่อกี้พี่พี่ปองบอกถูกสามตัวเลยเลย
มันบ่
ว่าหลวงปู่ท่านจะให้เลขอะไร
มันบ่
เออก่อนตอนลงจากรถ
หลวงพ่อส่วนมากเป็นความฝันบ่ครับหลวงพ่อ
พวกเรา
มีความฝัน
อืม
ฝันอย่างเดียว
เพิ่นมาบอกเลยบอกครับ
บ่มีสูตรบ่มีหยังนะครับ
อ๋อครับ
หลวงพ่อไม่อยากดัง
เป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นจังซี่บอกครับหลวงพ่อ
ผมก็ให้ถือ
เพื่อนให้ตั้งแต่นานแล้ว
นี่คือเก่า
มันบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวหลวงพ่อเพิ่นจะเล่าความฝันเชิญครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆ
โอ้หลวงปู่หลวงพ่อคนฝัน
หลวงหลวงพ่อ
นี่ก็เพิ่นว่าในเพิ่นเรียนประชาเก่า
อืม
อืม
ป่าช้าเด้อ
อืม
อันนี้งวดที่แล้วอะไรเนี่ย
ประชาเก่าตะเกบ่มีเม่นเด้
ป่าช้าไหม
อืมความฝัน
สมัยก่อนบ่มีเม่น
มันเป็นหยังไงนะพี่ก็บับแบบแบบ
ฝันเห็นปราสาทเก่าวัติค่ะ
คือกระเป๋าของค้อนของฟืน
อืม
อ๋อ
ป่าช้าสมัยตะกี้นี่บ่มีเมนเด้
กอง มันจะ มันจะเป็นกองฟ้อนกองฟืนเนาะ
แม่น กองฟืนกองฟ้อนเพราะว่าฝันเห็น
ฝันลักษณะนี้จะเป็นลักษณะใดหลวงหลวงหลวงพ่อ
ถือถืออยู่ดอกงวดนี่
นะ
หลวงพ่อมั่นใจถูกอีก
ถือ
มั่นใจว่าจะถูก
แบบ
คือ
อีกนะคะ
ว่านี้
อีกงวดนี้
FC ฟันแบบนี้นะคะ
อืม
งวดเมื่อนึงกะ
นี่ใช่ไหม
โปรดผายญาติโยมไป
เฮ้ยทำไมเดาถูก
ทำไมโดนถูก
ถือเบิดบ้านบ่ครับมึงนึง
บอกว่าติดตามตัว
ของหลวงพ่อนี่บ่หลายตัวเด้แต่เก่า
ว่าตัวเราวิ่งทำเอง
อันนี้จะเป็นงวดที่ผ่านมานะคะ FC
สามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียว
บ่
แม่น
ก่อนที่หลวงที่หลวงพ่อที่ไม้เนาะเขาเดากันเนาะ
ห้าแปดตรงๆนะคะ
ครับ
แล้วก็
โอ้เขาเอาเดากันว่าหลวงพ่อสิ
ก่อนก่อนจะมาคือเราเดาแล้วแหละ
ให้ตัวไหนวะติ
นะคะงวดที่ผ่าน
แม่นเดา
เดาอยู่ข้างบนรถ
งวดนี้หลวงพ่อมั่นใจว่าจะถูก
ที่พี่ว่าอะไรนะศูนย์เก้าสองเนาะ
อ่า
เหมือนเดิมนะคะ
อืม
อืม แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าจะเป็น
เดี๋ยวจะดูว่าในเนี้ยจะมี
หืม
ในกระดาษนั้นใช่ไหม
ไหมศูนย์กับสองใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
อืมหาว่าไป
เดามาก่อนแล้วว่าศูนย์ต้องมีศูนย์สองหรือ
เก้า ต้องมีศูนย์ต้องมีเก้าต้องมีสอง
ศูนย์สองเก้าอ่าพี่ฟองเดาว่าศูนย์สองเก้าอ่ามาถึงเนี่ยบอกต้องมีนะสอง
เออ เออ
ไปละ
ศูนย์อย่างน้อย
บ่เปิด
ฮะ เอา
เอาพอมาถึงก็เอา
เดากันว่ามีศูนย์ไหม
ไม่รู้อะ เดาเดากันไว้ไง
นี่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 
เดาข้อสามตัวคนแหละผมเดา
เออ
หลวงพ่อไม่อยากดังนะวันนี้เราเดินทางมา
เตรียมเลยพี่น้อง เตรียมกระดาษปากกาจดไว้แล้ว
หลังจากงวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่คือคืออะไรนะ
เดี๋ยวจะเขียนตัวใหญ่
อ่าสาม
ๆโอ้งองูไหม
สามเจ็ดกับห้าแปด
ห้าแปดงวดที่แล้ว
ทีเด็ดเลยนะทีเด็ดเลย
งองูไปหกว่ะ
ห้าแปดเข้าเต็มเต็มๆนะ รอบนี้เอ้านะครับ มาติดตามเอ้า เขียนนะบ่เนี่ย
คือหู คือเขียนแล้ว
เอา
เอา
เขียนนะบ่
บ่ทันได้เบิ่งแหม
ว่าได้เปิดเลยครับ
บ่ต้องเบิ่ง
ว่า
ไว้หน่อยไว้ก่อน
หรอกว่ะ
ครับเอาไอ้หลวงพ่อเปิดไว้นะครับ
เออบ่ต้องเบิ่ง
หืม
เปิดเปิดอันหลวงพ่อเขียนน่ะ แม่นบ่
แม่นบ่
ไปเบิ่ง
แม่นบ่
โอ้
โอ
จัดเปิดให้ดูต้รงนั้นหน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้อ่ะหลวงพ่อวางนี่แหละ
นะโอ้ตรงนั้นแหละหลวงพ่อวางตรงนั้นเลยครับ
วางพื้นนั่นแหละครับ
ครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้
โอ้นั่นน่ะ
เอาเปิด
ซ้ำนี่ตัวนี้
ให้เบิ่งแหน่ลายมือหลวงพ่อน่ะ
เก้า เก้าสองเก้าศูนย์สองคือ
เก้าศูนย์สอง
โอ้
หมดเลยนะโอ้เนาะ
เจ้าเดาผิด เจ้าเดาบ่ตรง
พี่เดาพี่เดา
ว่า
หลวงพ่อไม่อยาก
เดาเดาเดา
ศูนย์ศูนย์เก้าสอง
ดัง
ศูนย์ศูนย์สองเก้า
เออ
เก้าศูนย์สองศูนย์สองเก้าก็ซ้ำว่าถือ
เมื่อกี้ อ่า
ก็ถือเพิ่นน่ะตัว
คำว่าถือเด้อ
ถึงสามตัวตัว มีซ้ำนี้ของหลวงพ่อน่ะ
มีซ้ำนี่
เรียกว่าอะไรตัว
หลวงพ่อไม่อยากดังนะ
งวดนี้หลวงพ่อสองตัวให้สองหาง
พ่อไม่อยากดังนะคะ FC
เดี๋ยวกันเด้อ ให้ทั้งนี้ก่อน
ที่ผ่านมาเข้าล่าง
ว่าแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้ว
ทีนี้สองศูนย์ศูนย์สอง
หลวงพ่อฝันได้ตัวนี้เลยบ่ครับ
ฝันเออฝันเห็นเก่าอืมฝันก็ฝันลักษณะนี้นี่แต่ออกไปลักษณะ
หรือว่าตีเอาบ่ครับ อืม
เตะหมุนมาให้เบิ่งนำนี้
แม่นครับ แต่ว่าเอาเอาคือบ่เอาเก้าสองนํครับ
เอา
เขียนเอา
ไปตัดเอาตัดเอาเองเขียนเอาสามตัวนั่น
เขียนเอาแล้วว่า
ให้เขาเป็นแนวทางให้เราเนี่ยตื่นขึ้นมาก็
โอ้
เอา
จด
หมายความว่าขาดอยู่คู่หนึงเนาะที่เพิ่นบ่
ตื่นขึ้นมาก็เขียนไว้
ครับ
ได้เขียนให้
เขียนเอาเขียนเอาเพิ่ม
เก้าสอง
เก้าสองตัวนึง
ตัดเล่นทุกตัว
เก้าสองเพิ่มตัวหนึ่ง
ตัดเล่นก็ทำตัดมาจากกัน
แมน
เก้าศูนย์สองนั่นละนี่สามหางนี่
แมน
หลายคนบอก
เอาเด้อเอาสิอวยเด้อบัดนี้
บ่บ่เห็นตัดให้ไหม
แต่ว่าอวยอวยมาให้เบิ่งแหน่ลายมือหลวงพ่อน่ะ
พลาดเนาะ
อวยเด้ออวยเด้อเอา
เออ มันมัน
ตรงกลางน่ะ
ตรงกลาง
อย่าลืมเก้าสามเด้อ
เอ อ
มันเป็นบุญเก่าตัว
FC
เห็นบ่ละบาน
เป็นบุญเก่า
ไปหาเฮ็ดก็ยังเคลียร์หาเนาะ
ครับ
อ๋อ
เนี่ยเป็นแนวทางมือถือ
อ๋อ ครับ
ไปหาเห็ดเขายังเคลียร์หาเนาะ อันนั้นลายมือหลวงพ่อเด้อหั่นมันตัวน้อยเดี๋ยวเขียนไม่แล้ว
จักหน่อยก็ดู เก้าศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์เก้า
ต้นฉบับ เหงือได้ครับนะ
ต้นต้นฉบับเก้าศูนย์สอง
หลวงพ่อไม่อยากดัง
ฉบับ
สองศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้า
เป็นแนวทางซื่อๆเด้อหลวงพ่อว่า
ซ้ำหลวงพ่อตัดมาให้จากสามตัวต้น ขาดแต่เก้าสองเดี๋ยวเขาเขียนเก้าสองเพิ่ม ตัวหนึ่ง
เลขตัวเดียว
เออเขียนแล้ว
เม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น
หลวงพ่อฝันดนบอกครับเนี่ย
อืม วันตองวันเลยเลยอะ
อืมฝันตองหมด
แล้วเลยว่า
ฝันต่องวด
มือนี้ก็ โอ้
เอา
บอกความฝันใหม่ในหน้าหลวงพ่อ
เนี่ยวันเน้นประชาเก่าเห็นไหม
โซเลยป่ะ
คนหลายหลายมีแต่
ตัวเลข
เดี๋ยว
เผาคนเฒ่าละเผาคนเฒ่า
อืม
อืม
ละเสียชีวิตตายอืม
หลวงพ่อเลยตีว่าเก้าผู้เฒ่าศูนย์
ฝันเห็นประชาเก่า
สอง
คนหลายหลาย
เอาได้บันผู้ใดบ่เบิ่งก็สิโชว์ให้
ปึ๊บ
FC เบิ่งแล้ว
เอ็ม
เอาผุน
เพิ่นสิด่า
เอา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 อะไรมา
ว่าเบิ่งตัวใหญ่เบิ่งตัวใหญ่
เบิ่งเบิ่ง
พี่ใหญ่
เฮ็ดแบบบาด
ตัวใหญ่เบิ่งตัวใหญ่
โอ
เบิ่ง้ตัวน้อย
เป็นไงเอามาแหละตัวใหญ่ๆ
เอา อืม
ตัวใหญ่เอามาให้แล้วนะครับ
เอา เอาบาทนี่
ตัวใหญ่ๆ จัดหนัก
บัดนี้ตัว
คือบ่
จัดเต็ม
ใหญ่ๆ
เห็นเนาะบาทนี่เดี๋ยวเอ๊บนี่
พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่อะใจเย็นๆด้วยพี่น้อง มันหลายกล่องพี่น้อง
เป็นเด็กความฝัน
อืม นี่หลวงพ่อไม่อยากดัง
นะคะ
ของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อฝันตองวดนะครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับตัวเลขของหลวงพ่อนะคะ งวดนี้
เก็บใส่กระเป๋ากัน
หลวงพ่อว่าฝันเห็นกองฟ้อนกองฟืนนะคะ แม่นบ่ค่ะหลวงพ่อ
อืมมันเป็นประชาเก่าแล้วก็เขา
ปลาซาเก้า
ป่าช้าเก่า
อืมอืม
ประชาเก่า
ฝันเห็นป่าช้าเก่า
นี่ละ
เขากำลังเผาผีเผาผีอยู่
มีแค่นี้พี่น้อง แคปได้แคปครับ
อืม
เก้าศูนย์
อืม
อ๋อคันนี้ปราสาทเก่ากำลังเผาผี
สอง สองศูนย์เก้าสองแล้วก็เก้าศูนย์ครับ
แม่น
อ่ะ โอเคสำนีตัวตัวเลข
อ่ะยังบ่เห็นแมันบ่ FC อ่ะ
บ่ได้หลายเอาบ่บ่ได้เขียนให้ยกขึ้นไทยเอา
อ่ะ
เพิ่นสิให้หลวงพ่อถือให้ก็บ่คือดอก
เห็นเห็นไปเห็นไป
ไป
ไม่หลวงพ่อถือ
ไทยเอาสิได้
บางห้าสองกับฝันเห็นบ้านหลังหลังบ้านหลังเขียวเลข
อันนี้โทรศัพท์
เลขบ้านก็ห้าสอง
อืม
ครับ
โอ้คนถูกหมดบ้านแล้ว
โทรศัพท์หลวงพ่อ
แล้วก็ถูกหมดบ้านอืมหลวงพ่อ
บุญมี
ฝันเห็นบ้าน
ฝัน ว่า
โยมนั่นแหละที่น้องบ้านหลังเขียวอันนี้แหละ
ครับบ้านหลังเขียวเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ถือเบิดบัตร
ถูกหมดบ้าน
ถูกบ้าน
ค่ะ
ห้าสอง
อืม
บ้านบ้านครับ
หลวงพ่อที่
ที่ที่พ่อพอมาที่หลังฝันเห็นโรงงานขาดตรงฝันเด็กที่เขาสามโลกมันออกหกสาม
ตามที่หลวงพ่อก็หลวง
ค่ะ
บริตียากนะครับเนาะ
พ่อบอกให้ฟังเรื่องเก้าตัวเลขตามนั้นเด้อพี่น้อง
ฝันเห็นบ้านหลังในไปเบิ่งบ้านเลขที่ใช่บ่ครับ
ฝันแม่นนะคะ หลวงพ่อไม่อยากดังนะคะ FC
พูด พูดบ่ได้เลยว่าบ่กล้าแต่นี้แต่ให้ก็เอ่อตัวคุณกรรมพานำเกิดเอากำเนิดไปชาติหน้าอากุศลทนทุกมากุศลาทางสวรรค์ของเบาเราเอาไปได้จงหาว่าให้คบกันในศรัทธาให้ตั้งมั่นทานศีลนั่นจึงจะดี ภาวนาดีวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหาอย่าช้าเลยสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
รวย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 
สาธ
สาธุ
ุ
รวยรวย
สาธุ สุขๆมันๆเด้อพี่น้อง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ